กัลยาณมิตรที่รักของหลวงพ่อ เส้นทางบุญที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างกับหลวงพ่อนี้ เป็นเส้นทางบุญที่แสนไกลและยากยิ่งกว่าการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ใดๆในโลก เต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก แต่พวกเราทุกคนก็อดทนต่อสู้ และมุ่งมั่นต่อไปอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยย่อท้อ ยากที่จะหาคำพูดใดๆมายกย่อง จึงจะสมกับพลังบุญ ที่พวกเราได้ร่วมสร้างด้วยกันมาจนบัดนี้ พวกเราได้เดินทางไกลมาอย่างองอาจ เข้มแข็งตลอดมา เพราะเรารู้ว่า เรากำลังสร้างมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุด นั่นคือการนำพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ไปอยู่ในจิตใจของมนุษยชาติทั่วโลก เพื่อนำชาวโลกทั้งหลายไปสู่เป้าหมายอันกว้างไกลเกินกว่าจักรวาล นั่นคือดินแดนแห่งความสุขอันเป็นนิรันดร์ คือพระนิพพาน ด้วยผลแห่งบุญนี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ในตัวเราทุกคน ขอให้พวกเราทั้งหลายประสบแต่ความสุข ความเจริญ เพิ่มพูนกำลังใจให้เราสร้างสมบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ